ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตสาโทจากมันม่วงนะคะโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิในโครงการหมู่บ้านมันเทศหวานบ้านทับน้ำนะคะ สาโทเนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องดื่มที่หมักโดยใช้กิจกรรมของเชื้อราแล้วก็ยีสต์นะคะ ในกระบวนการหมักเนี่ยนะคะก็จะ ในขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเป็นการ หมักมันเทศซึ่งผ่านการนึ่งแล้วเนี่ยกับเชื้อรานะโดยใช้ลูกแป้งนะคะ เ เมื่อเชื้อราเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วนะคะเราก็จะมีการเติมเชื้อยีสต์ลงไปนะคะแล้วก็หมักต่ออีกประมาณสองสัปดาห์นะคะในขณะที่มีการหมักเนี่ยนะคะเราก็จะเติมน้ำเชื่อมนะคะลงไปช่วยนะทำให้ยีสต์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ วัตถุดิบนะคะในการทำสาโทนะคะก็จะประกอบไปด้วยมันเทศสีม่วงซึ่งผ่านการนึ่งให้สุกเรียบร้อยแล้ว นะคะน้ำตาลทรายนะคะเราจะใช้ในการถ่วงเตรียมเป็นน้ำเชื่อมนะคะอันนี้เป็นลูกแป้งนะคะสำหรับผลิตสาโทนะคะเราก็จะมีธาตุอาหารที่เราเติมลงไปในน้ำเชื่อมด้วยนะคะก็จะเป็นไดแอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟต นะคะ แล้วก็มีกรดซิตริกนะซึ่งใช้ในการปรับ พี เอช นะคะ ส่วนอุปกรณ์สำหรับการหมักนะคะก็จะมีโหลปากกว้างนะคะซึ่งผ่านการลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นโหลลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะมีพลาสติกนะคะใช้สำหรับซีลปากปากปากขวดนะคะ ในขั้นตอนการทำนะคะเราจะ นึ่งมันเทศให้สุกนะคะแล้วก็ทิ้งให้เย็นนะคะโดยมันเทศที่เราใช้เนี่ยนะคะก็คือปอกนะคะแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็ผึ่งให้เย็นให้มันระเหยความชื้นออกไปสักเล็กน้อยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการผสมลูกแป้งกับมันเทศที่นึ่งไว้แล้วนะคะ โดยอัตราส่วนที่เราใช้นะคะลูกแป้งหนึ่งลูก ต่อมันเทศที่นึ่งแล้วเนี่ยประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน กรัมนะคะแล้วก็บดลูกแป้งให้ละเอียด ให้บดในถุงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดการปนเปื้อน นะคะลูกแป้งที่ ละเอียดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะผสมในภาชนะปากกว้างนะคะ เคล้าแป้งเชื้อกับมันเทศให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเทลงในโหลที่เราลวกน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ เป็นภาชนะปากกว้างค่ะ เนื่องจากว่าการหมักในช่วงแรกนะคะ เป็นการหมักที่ต้องใช้ออกซิเจนค่ะ โหลปากกว้างนะคะ ที่เราใช้เนี่ยนะคะ ก็จะใช้โหลแก้วที่ผ่านการลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คว่ำให้ น้ำสะเด็ดไปนะคะ จากนั้นนะคะ ปิดฝาโหลแก้ว ด้วยพลาสติกแรปนะคะ ทั้งสองชั้นนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ หรือเข็มบุตรก็ได้นะคะ จิ้มเพื่อให้ ระบาย อากาศออกได้ในขณะที่มีการหมักนะคะ เนื่องจากว่าเชื้อราเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มที่ต้องการอากาศในการหมักด้วยนะคะ เราจะหมัก มันเทศนะคะ กับลูกแป้งไว้ประมาณ สาม วันนะคะ เมื่อมันหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ จะสังเกตว่านะคะ สีของมันเทศเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ จากสีม่วงเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะคะ แสดงว่าเริ่มมีการผลิตแอลกอฮอล์แล้วก็มีกรดเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมน้ำเชื่อมนะที่เรียกว่าถ่วงน้ำเนี่ยลงไปนะคะ โดยน้ำเชื่อมที่เราเติมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่ เตรียมความหวานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บริกนะคะ แล้วก็เติมพวกกรดซิตริกเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไดแอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟตลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ โหลนี้นะคะเป็นมันเทศนะคะที่หมักกับลูกแป้งไว้แล้ว สาม วันนะคะ ก็จะเห็นว่าสีของมันเทศเนี่ยนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงอมชมพูแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะเติมน้ำเชื่อมนะคะ ที่ผ่านการเตรียมและให้เย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปนะคะ ปริมาณที่เราเติมเนี่ยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เท่าค่ะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมยีสต์ผงนะคะ ซึ่งเป็นยีสต์ที่ใช้สำหรับหมักให้เกิดแอลกอฮอล์ลงไปด้วยนะคะ อัตราส่วนของยีสต์ที่เราเติมนะคะก็ประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของน้ำเชื่อมบวกมันเทศนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเมื่อเติมแล้วนะคะ ก็ หมักต่อไว้นะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ในวันแรกนะคะที่เราเติมไปเนี่ยนะคะเราจะเติม โดยประมาณก็คือประมาณท่วมมันเทศนะคะแล้ววันที่สองเนี่ยนะคะความหวานในน้ำเชื่อมจะลดลงนะคะก็ให้เติมไปอีกสองเท่าค่ะ จากนั้นนะคะหมักทิ้งไว้ประมาณ สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์นะคะก็ให้ ชิม น้ำหมักนะคะถ้าเกิดว่ามีแอลกอฮอล์ขึ้นเต็มที่แล้วและยังไม่เกิดรสเปรี้ยวนะคะก็ทำการยุติการหมักนะคะซึ่งเมื่อยุติการหมัก แล้วเนี่ยก็จะทำการบ่มต่อในตู้เย็นนะคะในการยุติการหมักโดยทั่วๆไปนะคะ สำหรับการหมักที่ทำให้เกิดแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะอาจจะยุติการหมักนะโดยวิธีทางอุตสาหกรรมก็คือใช้ โพแทสเซียมเมทัลไบซัลไฟด์นะคะซึ่ง เป็น สารประกอบที่แตกตัวให้ซัลเฟอร์นะคะแต่สำหรับมันเทศเนี่ยนะโดยเฉพาะมันเทศสีม่วงเนี่ยนะคะจะไม่นิยมใช้นะคะเนื่องจากว่าซัลเฟอร์เนี่ยเป็นสารฟอกสีนะคะจะทำให้สีของ สาโทเนี่ยซีดลงนะคะ โดยวิธีการโบราณเนี่ยก็อาจจะใช้ปูนแดงนะใส่ลงไปก็ได้นะคะหรือใช้วิธีการพาสเจอไรซ์นะคะที่อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาแล้วก็น็อกให้เย็นทันทีนะคะ เมื่อหมักได้ที่แล้วนะคะเราก็จะแยกส่วนใส ออกมานะคะ อันนี้เราได้แยกส่วนใสแล้วนะคะแล้วก็ ทำการยุติการหมักนะคะโดยใช้วิธีการพาสเจอไรซ์นะคะจากนั้นนะคะก็ไปบ่มไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ถ่ายตะกอนออกทุกสองสัปดาห์นะคะ สาโทที่ได้นะคะก็จะใสแล้วก็ตกตะกอนนะให้สีแดงสีสีแดงอมชมพูแบบนี้นะคะอันนี้เป็นสาโทที่ได้จากมันเทศสีม่วงนะคะ ซึ่งก็จะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์จากแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารสีม่วงที่พบในมันเทศนะคะ แล้วเราก็ บรรจุขวด นะคะแล้วก็ทำฉลากให้สวยงามนะคะยิ่งเก็บไว้เนี่ยนะคะรสชาติก็จะนุ่มละมุนขึ้นนะคะแต่เนื่องจากว่ามันเทศเนี่ยนะคะสีของมันเทศเนี่ยเป็นสีม่วงซึ่งจะออกซิไดซ์ได้นะคะเมื่อเจอแสงเพราะฉะนั้นขวดที่บรรจุเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ขวดสีชาหรือสีเขียวนะคะ และนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สาโทจากมันเทศนะคะ ซึ่งใช้มันเทศสีม่วงในการหมักนะคะ ก็จะเห็นว่า สาโทที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ ก็จะเป็น สี แดงนะคะ เป็นประกายมีความใส นะคะ ดื่มเป็นเครื่องดื่มเหมือนไวน์ทั่วๆไปนะคะ แต่รสชาติในการหมักจะรูปแป้งเนี่ยนะมันก็จะมีความเข้มข้นนะหอมคนละแบบกับการทำเป็นไวน์นะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะ เป็นสาโทที่ได้จากมันเทศสีส้มค่ะ นะก็จะได้เป็นไวท์ไวน์นะคะ ออกจะเป็นสีเหลืองอำพันนะคะ บ่มไว้ประมาณหกเดือนเนี่ย รสชาติก็จะนุ่มละมุนขึ้นค่ะ สามารถติดตามองค์ความรู้นี้ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะ และองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำค่ะ